ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้ใบหน้าของไปเผิงคุณเหยาเต้นกระตุกอย่างไม่รู้จบมันไม่นึกฝันเลยว่าเฉินเซี่ยงจะรับรู้ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวมิหนำซ้ำยังสามารถถ่ายทอดให้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนได้เช่นนี้ นี่เป็นกลลวงที่มนุษย์ผู้นี้ใช้แหกตาผู้คน ไปเผิงคุณเหยากล่าวขึ้นอย่าบอกนะว่าทุกคนเชื่อกลลวงของมันจริงๆบ้าจริง ทำไมถึงไม่เชื่อในถ้อยคำของข้า บรรพบุรุษโหม่เผิงกล่าวด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำว่าข้าพยายามจะรับฟังข้อแก้ต่างจากพวกเจ้าแล้วแต่ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ข้าเชื่อถือได้เพราะสิ่งที่เจ้าหยิบยกมาล้วนเป็นเรื่องไร้สาระทั้งเพ ต้องบอกเลยว่ากลุ่มไอ้เฒ่าสรินเป็นบุคคลที่ลึกลับพวกมันไม่ได้ปรากฏตัวให้ใครพบเห็นได้ง่ายๆสิ่งนี้ยืนยันได้ว่าเจ้าอันธพาลน้อยไม่ได้ใช้กลลวงเพราะหากเขาไม่พบเห็นมากับตาตนเองย่อมไม่มีทางรับรู้รูปลักษณ์ของเฒ่าอสรพิษได้ชัดเจนเช่นนี้ บรรพการโมงเผิงกล่าวแน่นอนว่าภาพเหตุการณ์ที่ทุกคนได้เห็นเมื่อสักครู่สมควรมาจากการถ่ายทอดความทรงจำของเขาดังนั้นข้าจึงเชื่อมั่นว่ามันคือเรื่องจริง ไปเผิงคุณเหยาถึงกับสะอึกมันไม่สามารถตลบตะแลงได้อีกต่อไปเพราะภาพจากความทรงจำของเฉินเซี่ยงต้อนพวกมันให้จนมุมแล้วจริงๆสักวันพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องลงไปสู่ขุมนรก ไปเผิงคุณเหยาตะโกนสาปแช่งมันแผดเสียงคำรามครั้นจึงผันกายในร่างอสูรแต่ในขณะที่ร่างกายของมันกำลังแปรแปรนอยู่นั้นกลับปรากฏคลื่นพลังสีน้ำเงินร่วงลงมาจากเหนือท้องฟ้า แม้ทุกคนไม่อาจรู้ได้ว่าบรรพบุรุษโหม่เผิงเคลื่อนไหวด้วยทักษะพลังอันใดแต่ทุกคนรับรู้ได้ว่ามันคือการโจมตีที่น่าสะพรึงอย่างยิ่ง ทันทีที่คลื่นพลังถมต่ำไปเผิงคุณเหยาในร่างอสูรขนาดใหญ่ก็ต้องถูกเปลวเพลิงสีน้ำเงินเข้าแผดเผาครั้นแล้วหลายคนจึงได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนไม่รู้จบ ไปเผิงคุณเหยากระพือปีกบินขึ้นเหนือท้องฟ้าด้วยอาการทุรนทุรายขณะที่เปลวเพลิงสีน้ำเงินยังคงลุกโชนท่วมร่างของมัน ยามนี้ไปเผิงกู่ฉวนและ8อาวุโสเผิงเหยาได้เข้าปิดล้อมกลุ่มผู้นำอสุรกายเผิงเหยาเอาไว้แล้วแน่นอนว่าหลังจากนี้พวกมันทุกคนจะต้องได้รับโทษทัณฑ์สถานหนัก บรรพบุรุษโหม่เผิงทะยานไปบนท้องฟ้าแล้วจึงใช้ไม้เท้าหวดลงกลางหัวของไปเผิงคุณเหยาและแล้วมันก็ร่วงกระแทกพื้นพร้อมนอนชักตาตั้งก่อนจะนอนแน่นิ่งไปในที่สุด เข้าไปดับเปลวเพลิง เมื่อเห็นไปเผิงคุณเหยาสิ้นใจบรรพบุรุษโหม่เผิงจึงกล่าวสั่งพลางถอนหายใจ อสุรกายเผิงเหยาทั้งหมดล้วนเป็นลูกหลานของนาง ดังนั้นนางจึงไม่คาดหวังที่จะฆ่าใครแต่เมื่อไปเผิงคุณเหยาทำผิดอย่างมหันต์ นางก็จำเป็นต้องกำจัดทิ้งให้สิ้นซากเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนที่อาจหลงผิดในอนาคต กู่ชวนนับแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าคือผู้นำอสุรกายเผิงเหยาขอให้เจ้าปกครองผู้คนอย่างสงบสุขข้าเหนื่อยมามากพอแล้วข้าไม่อยากข้องเกี่ยวกับปัญหาใดๆอีกบรรพบุรุษโหม่เผิงกล่าว เฉินฟวยเข้ามาหาข้า บรรพบุรุษโหม่เผิงกล่าวนางเฝ้าดูไปเผิงฉวนเฟยอย่างลับๆมาตั้งแต่ถือกำเนิดเพราะเห็นชัดว่าไปเผิงฉวนเฟยเป็นอสุรกายเผิงเหยาที่มีความพิเศษกว่าใครๆด้วยรูปกายคล้ายมนุษย์ที่มีเพียงคู่ปีกขณะที่กายอสูรเป็นสีขาวล้วนและที่สำคัญนางมีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะพลัง ไปเผิงฉวนเฟยเดินไปหาบรรพบุรุษโหม่เผิงทันทีท่านยายทวดมีเรื่องอะไรหรือ ข้าจะออกเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งและเจ้าจะต้องไปกับข้า บรรพบุรุษโหม่เผิงกล่าวแล้วจึงหันมามองเฉินเซี่ยงดูเหมือนนางรับรู้ว่าไปเผิงฉวนเฟยเตรียมตัวจะออกติดตามไปกับเฉินเซี่ยง เห็นสายตาบรรพบุรุษโหม่เผิงเฉินเซี่ยงก็เริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีสักเท่าไหร่ ครั้นแล้วบรรพบุรุษโหม่เผิงก็คว้าตัวไปเผิงฉวนเฟยออกทะยานไปโดยไม่พูดจาใดๆเพียงแวบเดียวทั้งสองก็โบยบินไปไกลแล้ว พวกนาง เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงหันไปมองหน้าไปเผิงกู่ฉวนและภรรยา ไปเผิงชวนเฟยตกลงปลงใจแล้วว่าจะออกเดินทางไปกับเฉินเซี่ยงนี่เป็นสิ่งทำให้สู้เหมยเหยาสมปรารถนาแต่แล้วจู่ๆบรรพบุรุษโหม่เผิงกลับพานางออกเดินทางไปดื้อๆเสียอย่างนั้น จุดหมายของบรรพบุรุษโหม่เผิงเป็นสถานที่ใด แล้วพวกนางจะกลับมาที่เมื่อไหร่ นี่เป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวของเฉินเซี่ยง ท่านลุงท่านยายทวดพานางไปที่ใดหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามยามนี้เขารู้สึกหดหู่ไม่ใช่น้อยเพราะเคยคิดว่าไปเผิงชวนเฟยจะช่วยให้พระราชวังหยกมีชีวิตชีวายิ่งขึ้น ข้าไม่รู้เหมือนกันจะว่าไปแล้วท่านยายทวดเคยพูดว่าต้องการละทิ้งเผ่าพันธุ์เพื่อออกค้นหาสถานที่ที่ชื่อว่าวิธีรังสรรค์ไปเผิงกู่ฉวนกล่าวเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะไม่นึกเลยว่าบรรพบุรุษโหม่เผิงจะต้องการพาตัวไปเผิงชวนเฟยไปด้วยกัน เข้าใจแล้วหากเป็นเช่นนั้นจริงก็ไม่ถือว่าเลวร้ายเพราะที่นั่นเป็นจุดมุ่งหมายของข้าเช่นกันเฉินเซี่ยงจ้องไปยังท้องฟ้าในทิศทางที่บรรพบุรุษโหม่เผิงบินลับไป บรรพบุรุษโหม่เผิงเป็นอสุรกายเผิงเหยาที่ไร้เทียมทานเฉินเซี่ยงคิดว่านางสมควรโบยบินได้รวดเร็วมากหากเขาต้องการไล่ตามก็ไม่มีโอกาสจะไล่ตามได้ทัน ยังดีที่พวกเขาได้รับมุกวิญญาณเซียนมาแล้วทำให้เฉินเซี่ยงไม่รู้สึกรีบร้อนจนเกินไปเพราะระหว่างการเดินทางหญิงสาวในพระราชวังหยกจะสามารถบ่มเพาะพลังได้ด้วยมุกวิญญาณเซียน หากเจ้าต้องการไปที่นั่นก็สมควรระวังตัวให้มากไปเผิงกู่ชวนกล่าวเตือน เข้าใจแล้วท่านลุงพวกข้าขอลาก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ออกเดินทางเข้าสู่พื้นป่าทันที พับผ่าสิหญิงชราฉกตัวฉวนเฟยไปจากข้าเสียอย่างนั้น สู้เหมยเหยากล่าวอย่างหงุดหงิดหัวเสีย ข้ากับเคอเอ๋อจะไม่มีฉวนเฟยให้นำพาบอยบินแล้วเฮ่ออหลงเสวียอีกล่าวอย่างหดหู่ กระจกเทพออกทะยานไปด้วยความเร็วมุ่งตรงไปยังทิศทางที่บรรพบุรุษโหม่เผิงออกบอยบิน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ได้ว่าทิศทางดังกล่าวเป็นทิศทางของสถานที่ที่มีชื่อว่าวิถีรังสรรค์จริงหรือไม่ เนื่องจากบรรพบุรุษโหม่เผิงออกเดินทางโดยไม่กล่าวอะไร ยามนี้เป่ยยู่ยู่เก็บตัวบ่มเพาะพลังด้วยมุกวิญญาณเซียนนางต้องการส่งเสริมความแข็งแกร่งให้สูงขึ้น เพื่อที่จะช่วยเหลือเฉินเซี่ยงในยามคับขัน เฉินเซี่ยงข้าจะออกไปข้างนอกเพื่อทดลองค้นหาตำแหน่งข่ายพลังเคลื่อนย้ายของท่านปู่ทวดฉินชวงกล่าว ได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีหยุดตัวทันที ที่ผ่านมาฉินชวงมักรู้ถึงตำแหน่งข่ายพลังเคลื่อนย้ายของบรรพกาลตะวันเทพอยู่เสมอสิ่งนี้ทำให้เขาคิดว่าฉินชวงสมควรมีวิธีการบางอย่างในการค้นหาข่ายพลังเคลื่อนย้ายของบรรพกาลตะวันเทพ เมื่อฉินชวงออกมาจากพระราชวังหยกเฉินเซี่ยงก็พานางออกมานอกกระจกเทพหกวิถีทันที ฉินชวงนำแผ่นจานขนาดเล็กออกมาเฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่ามันคือแผ่นข่ายพลังที่มีลวดลายจิตวิญญาณซับซ้อนอย่างยิ่ง แผ่นข่ายพลังนี้เป็นรูปแบบใดหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามทันที นี่เป็นแผ่นข่ายพลังเคลื่อนย้ายย่อส่วนท่านย่าทวดมอบให้ข้าติดตัวเอาไว้เพราะสิ่งนี้จะทำให้ค้นหาข่ายพลังเคลื่อนย้ายของท่านปู่ทวดได้อย่างง่ายดายฉินชวงกล่าวตราบใดที่แผ่นข่ายพลังนี้เปิดตัวขึ้นมา มันจะเชื่อมต่อกับข่ายพลังเคลื่อนย้ายในตำแหน่งใกล้เคียงที่สุดหากมีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นจริงก็หมายความว่าที่นี่มีข่ายพลังที่ท่านปู่ทวดสร้างเอาไว้ ฉินชวงถือแผ่นข่ายพลังไว้ในฝ่ามือโดยหันหน้าไปยังทิศทางต่างๆแต่ไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆขึ้นมานั่งบนนี้พวกเราจะเดินทางไปพร้อมกับการตรวจจับคิดว่าการตรวจจับของแผ่นข่ายพลังจะต้องมีระยะห่างที่จำกัดเฉินเซี่ยงกระโดดขึ้นไปนั่งอยู่บนกระจกเทพหกวิถี เมื่อฉินชวงกระโดดขึ้นไปเฉินเซี่ยงก็ขับเคลื่อนพลังผกผันล่องหนก่อนจะควบคุมกระจกเทพหกวิถีให้พุ่งทะยาน ท่านปู่ทวดมักสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายทิ้งไว้ในสถานที่ที่เขาเคยเหยียบย่างไปหวังว่าข่ายพลังเคลื่อนย้ายเหล่านั้นจะสามารถเชื่อมต่อกับแผ่นข่ายพลังนี้ได้ตลอดเวลา เพราะหากพวกเรามีทรัพยากรพลังงานมากพอ ก็สามารถใช้มันเคลื่อนย้ายได้ เฉินเซี่ยงเชื่อในถ้อยคำของฉินชวงอย่างไม่มีข้อสงสัยเพราะข่ายพลังเคลื่อนย้ายในทะเลสาบมังกรเทพที่เชื่อมต่อกับดินแดนตะวันเทพก็เป็นสิ่งที่บรรพกาลตะวันเทพทิ้งเอาไว้จริงๆไม่กี่วันต่อมาขณะที่กระจกเทพวิถียังคงออกทะยานอย่างต่อเนื่องฉินชวงก็ค้นพบปฏิกิริยาตอบสนองบางอย่าง นางนำก้อนหินวางไปบนแผ่นข่ายพลังเคลื่อนย้ายครั้นจึงพบว่าหินนั้นหายไปอย่างฉับพลัน เฉินเซี่ยงหยุดก่อน ฉินชวงเร่งตะโกนเมื่อครู่เฉินเซี่ยงให้ความสนใจไปยังสภาพแวดล้อมรอบๆจึงไม่ทันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับแผ่นข่ายพลังแต่หลังจากฉินชวงตะโกนขึ้นเขาก็หยุดกระจกเทพหกวิถีทันที หลังจากแผ่นข่ายพลังเคลื่อนย้ายเชื่อมต่อกับข่ายพลังเคลื่อนย้ายของบรรพกาลตะวันเทพได้สำเร็จ ก็ทำให้ฉินชวงมีความหวังในการตามบรรพกาลตะวันเทพมากขึ้น ไม่เลว ว่าแต่พวกเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข่ายพลังเคลื่อนย้ายตั้งอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงถาม แผ่นข่ายพลังในมือข้าสามารถชี้นำทิศทางได้ ฉินชวงกล่าวพร้อมกับถ่ายเทพลังงานเข้าสู่แผ่นข่ายพลังจากนั้นจึงเขวี้ยงแผ่นข่ายพลังออกไปโดยให้มันหมุนวนรอบตัวหากมันหยุดตัวในทิศทางใดทิศทางนั้นก็คือทิศทางที่ข่ายพลังเคลื่อนย้ายติดตั้งอยู่ แผ่นข่ายพลังหมุนวนไม่ถึงครึ่งรอบก็หยุดนิ่งเป็นอันว่าพวกเขาได้ทิศทางของข่ายพลังเคลื่อนย้ายแล้วเฉินเซี่ยงไม่รอช้าควบคุมกระจกเทพ6วิถีมุ่งตรงไปยังทิศทางดังกล่าวทันที ไม่รู้ว่าข่ายพลังของบรรพกาลตะวันเทพจะส่งผ่านไปยังสถานที่ที่ชื่อว่าวิถีรังสรรค์โดยตรงหรือไม่ เฉินเซี่ยงนึกสงสัย ข้าไม่อาจรู้ได้แต่หากต้องการเปิดใช้งานมัน ก็คิดว่าจะต้องใช้งานผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าฉินชวงกล่าวแล้วจึงใส่ยะยิ้มมุมปากเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราอาจต้องใช้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าของเจ้า จริงอยู่ว่าเฉินเซี่ยงมีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ามากมายแต่หากต้องใช้ในการเปิดตัวข่ายพลังเคลื่อนย้ายก็ทำให้เขารู้สึกเสียดายไม่ใช่น้อย หากว่าผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าถือเป็นแหล่งพลังงานโอสถวิญญาณก็อาจควบแน่นขึ้นมาได้ เฉินเซี่ยงตั้งข้อสันนิษฐานด้วยความเสียดายที่มีต่อผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าก็ทำให้เขาเริ่มคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะหากโอสถวิญญาณสามารถควบแน่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าขึ้นมาได้เขาจะส่งเสริมทักษะควบแน่นของโอสถวิญญาณทันทีและสิ่งนี้จะทำให้เขามีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าใช้งานโดยไม่ต้องลงมือกลั่นสร้างด้วยตนเองให้ยุ่งยาก พี่สาวเหมยเหยาท่านคิดว่าแง่มุมนี้มีความเป็นไปได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ปัจจุบันสู้เหมยเหยายังถึงกฎแห่งการสกัดกลั่นหลักการแตกสาขาและหลักการแรงเสียดทานแม้ไม่ได้เก่งกาจเทียบขั้นเฉินเซี่ยงแต่นางก็สามารถกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้เช่นกัน ก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยพูดคุยกันในแง่มุมของการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ามาแล้วทำให้เฉินเซี่ยงต้องการสอบถามความคิดเห็นจากสู้เหมยเหยา ข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้เอาเป็นว่าข้าจะถามกับสามสาวน้อยก่อนแล้วกันสู้เหมยเหยากล่าว ปัจจุบันสามเด็กสาวโอสถวิญญาณมักจะเล่นสนุกอยู่กับหลงเสวียอีและด้วยการที่หลงเสวียมีลักษณะนิสัยซุกซนก็เป็นที่ถูกอกถูกใจสามเด็กสาวโอสถวิญญาณอย่างยิ่ง เดิมทีสามเด็กสาวโอสถวิญญาณนั้นใสซื่อบริสุทธิ์ดุจผ้าขาวแต่หลังจากพวกนางสนิทสนมกับหลงเสวียอีก็เริ่มมีความแก่นเซียวมากขึ้นทุกทีไปจนยามนี้หลายคนคาดว่าอีกไม่นานพวกนางจะกลายเป็นเด็กสาวที่ซุกซนเช่นหลงเสวียอี หลังจากสู้เหมยเหยาสอบถามกับสามเด็กสาวโอสถวิญญาณนางก็กล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าพวกนางบอกว่าสามารถพัฒนาทักษะควบแน่นได้แต่ต้องใช้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าประมาณ20ก้อน คิดว่าสมควรส่งเสริมซือฮวาหรือซือลี่คนใดคนหนึ่งหลังจากนั้นพวกนางจะผสานทักษะลับคู่แฝดก่อนจะให้เสี่ยวเหยาพัฒนาทักษะจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่ซือฮวาและซือลี่ควบแน่นเฉินเซี่ยงกล่าวคิดว่าเสี่ยวเหยาไม่สามารถฝึกฝนทักษะลับคู่แฝดได้ แน่นอนเพราะนางไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับซือฮวาและซือลี่ ซู่เหมยเหยากล่าวเรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญถึงอย่างไรซือฮวาและซือลี่ก็สามารถส่งเสริมการพัฒนาทักษะของเสี่ยวเหยาได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงพยักหน้ายามนี้เขาจะต้องกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เวลาเนิ่นนานมาก ปัจจุบันข้าอยู่ในขอบเขตทาบเซียนระดับกลางการใช้หลักการแรงเสียดทานผสมผสานกับหลักการแตกสาขาสมควรร่นเวลาได้มากขึ้นเฉินเซี่ยงคิดว่าครั้งล่าสุดที่กลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋านั้นเขายังอยู่ในขอบเขตสถานพิภพเท่านั้น แต่ปัจจุบันหลักฐานพลังของเขาสูงขึ้นแล้วและที่สำคัญเขาบ่มเพาะวิญญาณอัคคีต้นกำเนิดท้าภพเซียนอันทรงพลัง หลังจากฉินชวงระบุทิศทางได้ชัดเจนเฉินเซี่ยงก็ควบคุมกระจกเทพ6วิถีพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุดผ่านไป2วันพวกเขาก็มาถึงตำแหน่งของข่ายพลังเคลื่อนย้ายโบราณ พวกเขาพบว่าข่ายพลังเคลื่อนย้ายโบราณซ่อนอยู่ในโพรงลึกของต้นไม้ใหญ่ทำให้ยากที่ใครจะบังเอิญมาค้นพบ ปู่ทวดเจ้าซุกซ่อนข่ายพลังได้อย่างลึกลับเสียจริงเชียว เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ต้องทราบด้วยว่าพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์เป็นผืนป่าสุดลูกหลูลูกตาขณะที่ต้นไม้ขนาดใหญ่ในลักษณะนี้มีอยู่ทั่วทุกหนแห่งหากฉินชวงไม่ใช้แผ่นข่ายพลังระบุตำแหน่งพวกเขาจะไม่มีทางได้ค้นพบข่ายพลังเคลื่อนย้ายโบราณอย่างแน่นอน พวกเราจะเปิดตัวข่ายพลังกันตอนนี้หรือจะรอให้โอสถวิญญาณพัฒนาทักษะเสียก่อน ฉินชวงกล่าวถาม สมควรรอให้เด็กสาวโอสถวิญญาณพัฒนาทักษะเพราะถึงอย่างไรพวกเราก็ไม่อาจไล่ตามหญิงชราได้ทันเฉินเซี่ยงกล่าวเขาคิดว่าบรรพบุรุษโหม่เผิงได้เดินทางไปไกลแล้วแต่ถึงกระนั้นพวกเขาจะยังมีโอกาสได้พบเจอกับบรรพบุรุษโหม่เผิงในสถานที่ที่มีชื่อว่าวิถีรังสรรค์ เข้าใจแล้ว ฉินชวงพยักหน้ายามนี้นางไม่ได้รีบร้อนเช่นกัน เพราะหากสามเด็กสาวโอสถวิญญาณพัฒนาทักษะได้ครบครันพวกนางจะมีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าให้ใช้งานอย่างไม่รู้หมดสิ้น เพียงคิดถึงแง่มุมดังกล่าวฉินชวงก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงและฉินชวงเดินออกจากข่ายพลังเคลื่อนก่อนจะช่วยกันสร้างห้องลับใต้ต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากกันเมื่อเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงก็เตรียมลงมือกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋า ก่อนจะเริ่มการสกัดกลั่นเฉินเซี่ยงได้ส่งฉินชวงกลับเข้าพระราชวังหยกวิธีนี้จะทำให้นางมีช่วงเวลาแตกต่างกับตัวเขาที่อยู่ในเขตแดนพลังกาลเวลาจึงไม่ต้องเฝ้ารอการกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าเป็นเวลานาน เห็นทีว่าข้าจะต้องเหนื่อยหน่ายไปอีกนาน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ได้นำผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจำนวนมากใส่ลงไปในเตาเทพสวรรค์รังสรรค์แล้วจึงปะทุพลังเริ่มการสกัดกลั่น จริงด้วย ข้าสามารถเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ไปพร้อมๆกับการสกัดกลั่นได้ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยแววตาเปล่งประกาย ด้วยช่วงเวลาที่มีอยู่ก็สมควรทำให้ข้าเรียนรู้และอย่างถึงยันตราวิถีรังสรรค์ระดับ2ได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงกล่าวกับตนเองครั้นจึงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่กระจกเทพ6วิถีตรวจดูเนื้อหาในบทบัญญัติยันตราวิถีรังสรรค์ แม้ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับ2จะเป็นเพียงการเรียนรู้เพิ่มเติมบทบัญญัติละหนึ่งเนื้อหาแต่ก็ทำให้เฉินเซี่ยงต้องปวดหัวเมื่อเริ่มทำการเรียนรู้ ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับหนึ่งเป็นการผสานอำนาจพลังคุณลักษณะต่างๆไม่รู้ว่ายันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองเป็นเช่นไร หวังว่ามันจะเป็นหลักการที่สอดคล้องกัน ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับหนึ่งจะเป็นการผสานเข้ากับอำนาจพลังเพื่อยกระดับความรุนแรงของพลังในคุณลักษณะธาตุต่างๆยกตัวอย่างเช่นการผสานยันตราวิถีรังสรรค์เข้ากับพลังอสุนีบาตด้วยรูปแบบซ้อนทับจะทำให้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างทบทวี นอกจากนี้รูปแบบการซ้อนทับยังสามารถใช้งานกับอำนาจพลังธาตุต่างๆได้กล่าวคือหากใช้พลังอสุนีบาตซ้อนทับเข้ากับอำนาจพลังวายุก็จะสามารถปลดปล่อยเป็นพลังพายุอสุนีบาตที่น่าสะพรึงยิ่ง แน่ละว่าเฉินเซี่ยงยังไม่เคยใช้งานในวิธีการดังกล่าวแต่เขาคิดว่ามันสมควรเป็นอำนาจพลังโจมตีที่รุนแรงยิ่งนัก การเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ยังมีเสน่ห์เหมือนเช่นเคยซึ่งมันทำให้เฉินเซี่ยงเพลิดเพลินจนหลงลืมช่วงเวลาและเขามารู้สึกตัวอีกครั้งก็เมื่อเสร็จสิ้นการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าก่อนที่5แต่ทว่าเขายังไม่อาจบรรลุยันตราวิถีรังสรรค์ระดับ2ได้ ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับ2แตกต่างกับระดับ1เสียอย่างนั้น ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับ1ทั้ง9บทบัญญัติไม่ได้มีความสอดคล้องกันดังนั้นยันตราวิถีระดับ2สมควรเป็นเงื่อนไขที่สอดคล้องกันในทุกๆบทบัญญัติและจะเป็นไปเพื่อการปลดปล่อยพลังงานประเภทเดียวกัน นี่เป็นสิ่งที่เฉินเซี่ยงวิเคราะห์ได้จากเนื้อหาที่ตรวจพบในบทบัญญัติยันตราวิถีรังสรรค์ หากข้าทำความเข้าใจกับหลักการที่เรียบง่ายได้การเรียนรู้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไปอย่างง่ายดายและใช้เวลาไม่นานเกินไป ขณะที่ทำการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเฉินเซี่ยงก็มีความอยากรู้เห็นมากขึ้นโดยต้องการรู้ว่ายันตราวิธีรังสรรค์ระดับ2จะให้การส่งเสริมเช่นไร ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่กลั่นสร้างได้5ก้อนถูกส่งให้เจียงซือลี่กลืนกินซึ่งนางจำเป็นต้องใช้เวลาในการกลั่นย่อยขณะที่วันเวลาของโลกภายนอกผ่านมาแล้ว3วัน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงจัดตั้งเป็นเขตแดนพลังการเวลาระดับ3ด้วยหลักฐานพลังขอบเขตท้าพบเซียนระดับกลางก็ทำให้เขามีอำนาจพลังเพียงพอต่อการขับเคลื่อนเขตแดนพลังการเวลาระดับ3แม้จะมีบางครั้งที่อำนาจพลังของเขาจะลดต่ำลงแต่ก็สามารถฟื้นฟูพลังงานได้อย่างรวดเร็ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ